สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้อยู่ช่องเทเดอร์สายแดกอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่ตรงนี้ครับ หน้าพิพิธภัณฑ์รถไฟสายแรกของประเทศไทยครับ บริเวณตลาดท่าเรือข้ามฟากไปพระสมุทรเจดีย์ครับ นะครับรถไฟสายแรกก็สร้างสมัยร.5ครับ100 กว่าปีมาแล้วครับเนี่ย มาที่ปากน้ำเป็นที่แรกเลยครับ เนี่ย มีป้ายบอกรายละเอียดไว้เนี่ยครับ
ร้านนี้ครับร้านขนมใบจากข้าวเหนียวลิ้มดำรง ตอนนี้อยู่มาเป็นร้อยร้อยปีแล้วครับร้อยกว่าปีฮะ
ไหนจ๊ะ
เอาข้าวเหนียว2ห่อครับแล้วก็ขนมจากครับ
ข้าวเหนียวปิ้ง
อันนี้ครับ4 อันไอ้
ใส่ไส้อร่อยมากเลยจ้ะ
3ห่อครับข้าวเหนียวหน้ากุ้งกับหน้าปลา
กล่องเล็กนะ
กล่องเล็กครับกล่องเล็ก นี่ครับร้านนี้อยู่มาเป็น100 ปีแล้วครับเนี่ย
ข้าวเหนียวปิ้งไส้เผือกกับไส้กุ้ง
ลิ้มดำรง ตำนานของปากน้ำอีกร้านนะครับร้านนี้ นี่อยู่มากี่มาร้อยหลายปีแล้วครับ
120 ปี
120 ปีโอ้
120 ปีแล้วค่ะ
เมื่อก่อนนี้จะตอนเด็กๆจะเจอว่าเป็นขนมจากก็จะเป็นห่อเป็นเหมือนห่อธูปใหญ่
อ๋อเดี๋ยวนี้กระดาษเขาเลิกทำแล้ว
มัน อ๋อเลิกทำแล้วใช่ไหม
จ้ะ
เป็นห่อยาวๆที่เป็นสีน้ำตาลมั่งสีชมพูมั่งอะไรเงี้ย
กระดาษเขาเลิกทำ
ตอนนี้ใส่เป็นอย่างนี้อ๋อนี่ฮะ โอ้เสียดายขนมจากไม่เจอครับ เนี่ยร้านลิ้มดำรงครับตำนาน120 ปีครับผม ของปากน้ำครับ เดี๋ยวผมจะลองอินเสิร์ตรูป ขนมจากที่เป็นใส่เป็นห่อแบบโบราณให้ดูครับเดี๋ยวเพื่อนๆดูในคลิปแล้วกันนะครับเป็นเท่าไหร่ครับพี่นะครับ
ย่าง
ใช่ฮะ
เดี๋ยว
ไม่เอาครับไม่เอาครับไม่เอาครับ
จ้ะจ้ะแป๊บนึง
ของแถมไม่เอาครับครับ ป้าใจดีมากจะแถมมา นี่ครับ เราการันตีความอร่อยเนี่ยวิลลี่มาฮะเนี่ย หลายหลายรายการครับ ชีพจรลงพุง ผมสารพัดรายการครับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็เคยมาพี่เอส7วิก็เคยมาร้านนี้ ร้านดังครับ ขอบคุณป้ามากนะครับสวัสดีครับ นะครับ ซอยท่าเรือข้ามฟาก นะครับ ตรงเข้าไปข้างในนั้นเป็นนี่ฮะ เรือข้ามฟากไปพระสมุทรเจดีย์ ข้างหน้าเป็นผลไม้ครับ ขนมไทย ขนมไหว้ แถวนี้จะเป็นร้านของไหว้ เป็นพวก ซื้อไปไหว้ส่วนมากครับ อย่างเงี้ยอย่างสับปะรดเป็นสับปะรดมีจุกนะฮะ เนี่ยเป็นร้านขายของไหว้ นะครับ ราคาก็จะโดดกันนิดนึง นะครับ หัวใจ เพียบใครไม่มีหัวใจมาที่นี่แหละครับ นี่ครับหนังหมูผัดเอาไว้นี่ชุดสุกี้ นะฮะอุปกรณ์ทำสุกี้ทั้งหมดครับ เนี่ยตลาดท่าเรือครับ เจ้านี้ของเยอะเหมือนกัน นี่เป็นท่าเรือครับข้ามไปพระสมุทรเจดีย์ ค่าเข้าตอนนี้อยู่ที่5.50 บาท เนี่ยคนก็ข้ามไปฝั่งนู้น วันนี้ก็เป็นห้างเล็กๆห้างนึงครับเป็นห้างท้องถิ่นครับ ที่ดีๆ
อะไรพวกนี้บางอารมณ์นะเนี่ยพวกนี้บางอารมณ์
ขนมไทย
อารมณ์ดีก็มองพาไปนะไม่ดีไม่สนใจ
ประตูเชื่อม นะครับชุดหมากภูครับ อยู่หน้าตลาดท่าเรือเราไม่อยู่ทำ YouTube ครับ
อะ
ช่อง YouTube ครับ
อ๋อ YouTube
ครับผม
บอกสมุทรปราการปากน้ำนะคะ
บอกท่าเรือปากน้ำครับ
ค่ะปากน้ำสมุทรปราการ
นี่ครับ ของแห้งครับ หัวหมูครับ ตลาดท่าเรือปากน้ำครับผม มีชุดขนมทำขนมหวานคองแคงทำ นะครับรวมมิตรทำรสช่องทำ อะไร บัวลอย มีครบครับ มีแปะก๊วยมีมันเชื่อมสับปะรดเชื่อมเผือกแห้ว แล้วก็มีนี่ใช่นะ มีตู้แต่คนไม่ค่อยได้ใช้ ตู้ผัก นี่ครับ เป็ดว่ายไก่ว่ายหัวหมู ตลาดท่าเรือปากน้ำครับผม ตลาดท่าเรือข้ามฟาก มีเพลงครับอยู่ได้ไม่นาน โอ้โหก็เริ่มเลย นี่ครับท่าเรือ นะครับอันนี้เป็นเรือข้ามฟากไปพระสมุทรเจดีย์ที่เราดูทางเข้าเมื่อกี้เราไม่ได้เข้าไปนะ เราอ้อมมาอีกด้านหนึ่งด้านข้าง คือมุมนี้จะไม่ค่อยเห็นพระสมุทรเจดีย์เพราะว่าต้นไม้มันบังอยู่นะ แนวนั้นนะตรงกลางๆฮะ ครับมีหลายร้านครับ ร้านชื่อร้านกัลยา ครับอาหารแห้งครับ อยู่ท่าตลาดท่าเรือปากน้ำครับผมตลาดท่าเรือข้ามฟากปากน้ำ รับบัตรด้วยนะฮะ ของเยี่ยมกันร้านนี้ ขออนุญาตนะครับ นี่ครับ ของหลากหลาย นะร้านนี้ชื่อร้านกัลยาครับผม ขายอาหารทะเลแห้งทั้งหมดครับ ของฝากอะไรเงี้ยฮะ ถามได้ตรงตลาดท่าเรือข้ามฟากปากน้ำครับผม สะอาดสะอ้านครับ ร้านของ เครื่องปรุงครับลูกชิ้น เครื่องปรุงทั้งหลายแหล่ถุงพลาสติก เครื่องเทศที่ร้านพรเจริญ นะครับ หอมเจียวพริกทอด กระเทียมเจียวมีหมดครับ นี่ฮะร้านนี้ร้านเจ๊คิม เป็นโซนอาหารทะเลแห้งทั้งหมดนะครับ ตลาดท่าเรือข้ามฟากปากน้ำ ขออนุญาตนะครับ ไม่มีหลายร้านครับติดติดกันหมดเลยครับ ร้านนี้ชื่อร้านเจนา ขออนุญาตนะครับ <coughs> หมูแผ่นก็มีฮะหมูแผ่นหมูหยอง ปลาลิ้นหมา ติดติดกันหมดครับ นี่ร้านกุ้ง
ถ้าเป็นหอยหวานนะหอยหวานก็ลงโลนึง โอนจ้ะโอน เดี๋ยวค่อยกลับ โอนไอ้เนี่ยโอนธนาคารอ่ะ ไทยพาณิชย์
กุ้งเล็ก ครับห่อหมกทะเลครับอ่าวมะนาว ขออนุญาตนะขออนุญาตนะครับ นี่ครับอยู่หน้าตลาด ท่าเรือข้ามฟากปากน้ำครับผม มาจากอ่าวมะนาวประจวบนะครับ ขอบคุณนะครับ นี่ครับ ร้านขนมจีนร้านนี้นี่ฮะ เจ๊หน่อง อยู่หน้าตลาดหน้าท่าเรือเลย นี่ฮะ แกงไตปลา สไตล์น้ำยาใต้ครับขนมจีน นะครับ อยู่หน้าท่าเรือครับตรงดีๆ ครับ มีไตปลา มีน้ำยาครับมีหลากหลายครับ ของใต้ครับ สไตล์น้ำยาใต้ นี่ขนมอบครับอบตรงนี้เลยครับถูกด้วย ขออนุญาตนะ
ผมอร่อยครับเชิญเลยครับ
นี่ครับอยู่ตรงตลาดท่าเรือเลยครับ อบใหม่ๆด้านหลังเลยนะครับ อบใหม่เขาอบด้านหลังนะครับ นะครับ ร้านนี้ร้านอยู่มานานแล้วครับ ทำอยู่ด้านหลังนะฮะนะฮะ ด้านหลัง เป็นตู้อบฮะ อบแล้วก็มาเสิร์ฟอันนี้เลยฮะ12 บาท10อะไรราคาไม่แพงครับ ติดกันก็ชิ้นไส้กรอก ขายส่งครับ ลูกค้าเยอะครับ เนี่ยมีอีกร้านนะครับ เอา893แล้วกันครับ เนี่ยครับ รถขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ หุ้ยนี่ขนมฝักบัวครับ ขออนุญาตนะ นี่ครับ ทำใหม่ๆครับ ขออนุญาตครับ ทำใหม่ๆครับ ทอดสองทีนะครับทอดสุกแล้วทอดกรอบทีหนึ่ง เต็มครับกล่อง20 บาทนะครับ ขอบคุณครับ
จ้าพี่ ครึ่งโล40 บาทจ้า
ร้านดังเหมือนกันฮะร้านอำนวยพาณิชย์ครับเห็นเราไม่รู้ เนี่ย ขนมสนอดอกสนอ ขออนุญาตครับ เนี่ยร้านดังอีกร้านของปากน้ำครับ ร้านข้าวเหนียวอำนวยพาณิชย์ครับ
ไม่เอาผักถั่วงอกไหม
เอาปลาแนมชุดหนึ่งจ้ะ แล้วก็ไอ้นี่ชุดหนึ่ง ปลาแนมหนึ่งแล้วก็
ปลาแนมไส้กรอกด้วยนะ
นะครับ ร้านนี้เคยมาถ่ายมาแล้วเมื่อปีที่แล้วครับเนี่ย เป็นร้านเดียวที่เคยเห็นในแถวนี้มีอีกทีก็ รู้สึกจะที่ตลาดนางเลิ้ง
อยากกิน
นะครับไส้กรอกปลาแนมหายากครับ เป็นอาหารไทยครับ
แค่นี้นะ
เคยเห็นสองร้านนะครับที่อย่างที่บอกที่นางเลิ้งที่เดียว ที่อื่นใครมีเพื่อนๆเห็นที่ไหนก็ลองแนะนำมานะครับ
ใช่ไหม
จ้ะ
70ค่ะ ขายไปลงที่ไหนอะ
YouTube ครับ
YouTube เหรอช่องอะไร
เทรดเดอร์สายแดกครับผม
ฮะ
เทรดเดอร์สายแดกเทรดเดอร์
เพจเหรอ
เทรดเดอร์แบบเทรดหุ้นเทรดอะไรเงี้ยฮะ
เพจ
เทรดเดอร์สายแดก
เทรดเดอร์
สายแดก
ชื่อนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เทรดเดอร์สายแดก
ครับผม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะเปิด
<laughs> ขอบคุณครับ
เอาปลาแนมสองชุดค่ะแล้วก็เพิ่มไส้กรอกด้วย
เป็นแนมสองชุดเพิ่มไส้กรอก
จ้ะ
หมูว่าสองชิ้นเหรอ
จ้ะ
ไม่เอา เพราะตอนนี้เขากำลังอนามัย เทรดเดอร์แดก สายแดก ก็มาซื้อบ่อยเนี้ย
อ่าฮะเคยมาซื้อหลายที่แล้วครับ อยู่หน้าร้านทองครับ รุ่งโรจน์
อร่อยนะอร่อยหมดทุกอย่าง
หากินไม่ได้ด้วย
มีที่นางเลิ้งอีกที่ที่เคยเห็นนะฮะ ที่อื่นไม่เคยเห็นเคยเห็นที่นางเลิ้ง แล้วก็ที่เนี่ย
110จ้ะ
ขอบคุณนะครับ ร้านขนมครับแม่อ้วน เนี่ยมีข้าวต้มน้ำวุ้นด้วย ขออนุญาตนะครับ
ไม่นะไม่
อยู่หน้าตลาดเลยครับเนี่ย